อ่ะนะครับก็หวัดดีพี่ๆนาๆอีกหนึ่งคลิปนะครับก็วันนี้ มีเวลานิดหน่อยนะครับก็จะไปงานเขาด้วยนะครับก็เลย มาย้อมเอ็นไว้นะครับเพราะว่าเอ็นหมดใช้เลยนะครับเอ็นวันนี้ก็ย้อมสองเบอร์นะครับ เป็นย้อมเอ็นเบอร์เจ็ดสิบกับแปดสิบนะครับสำหรับงานไก่นะครับดักทางแล้วก็ล้อมไก่นะครับ ไอ้เจ็ดสิบกับเก้าสิบนะครับ ก็วิธีการย้อมเอ่อถามมานะครับว่าเอ็นมาที่แรกนะครับเป็นแบบไหนนี่ เอ็นมาที่แรกมันจะเป็นแบบนี้ครับ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีตรงนะครับ ดูครับ มันไม่ใช่กลมเลยมันเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเด้อครับพี่น้องมัน เพราะว่าเขาแพ็คมาเขาจับเอ็นมามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีความกลมนะครับมันจะออกเหมือนเลขแปดนะครับบิดบิดเบี้ยวๆนะ ก็เลย วันนี้ก็เดี๋ยวมาย้อมให้ดูเลยนะครับจริงๆผมทำสวยก่อนนะครับผมยังไม่ได้ย้อมสีย้อมสีทีหลังนะครับ วิธีการย้อมก็จับแบบนี้อันนี้ผมตัดเป็นจะย้อมเป็น สิบมัดก็ได้นะครับอันนี้เป็นมัดเล็กๆนะครับหนึ่งถุงจะมีสิบมัดสิบมัดเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราไม่อยากยกไอ้ ลง ทำสวยทั้งหมดก็ตัดเป็นห้า ห้า ห้ามัดห้ามัดก็ได้นะครับไม่ยาก จับแบบนี้ครับ จับเรียงกันแบบนี้เดี๋ยวเอาลงครับ น้ำย้ำนะครับน้ำห้ามเดือดนะครับดูมาดูน้ำครับ น้ำจะอยู่ที่ประมาณไอขึ้นนะครับจะไม่เดือดนะแต่ก็อยู่ที่เอ่อเอ็นด้วยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราย้อมเอ็นเบอร์ไหนนะครับแต่ถ้าเป็นเอ็นเบอร์เจ็ดสิบก็ห้ามเดือดจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเดือดปุ๊บ เอ็นจะพังเอ็นจะเสียนะครับนี่ ใช้ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวครับ เกลี่ยเกลี่ยนะครับเกลี่ยไปเลยให้มันกลมนะครับ เอ็นจะโดนความร้อนนะครับมันจะยืดตัวออกนะครับ ประมาณ สี่ห้า วิแล้วกลับนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับน้ำห้ามเดือดถ้าเป็นเอ็นเบอร์เจ็ดสิบก็อุณหภูมิน้ำก็จะประมาณนี้ไม่มีปรอทวัดนะครับก็กะกะเอานะครับ ถ้ากะผิดมือใหม่ก็บรรลัยไส้เหมือนกันนะครับได้ทิ้งยกพวงแน่เพราะว่าเอ็นจะเป็นเอ็นไม่ดีดเอ็นตายนะครับนี่อันนี้ได้แล้วครับก็ลงประมาณสักข้างละห้าวิก็ได้นะครับห้าวินาที นะนี่ก็กำลังร้อนๆอยู่ นี่ นี่คือสิ่งที่ได้นะครับ นี่ แตกต่างจากเดิมไหมครับ นี่ มันจะวง เห็นไหมครับ วงจะไม่บิดไม่เบี้ยวค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ย้อมสีอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตัดก็ได้ตัดแบ่งก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยาก อันนี้ทั้งหมดนะครับ ตัดเป็นห้าม้วนเล็ก แล้วก็ค่อย ลวกด้วยน้ำร้อนนะครับกระตุ้น เหมือนเดิมครับ นับไปเลยประมาณสักห้าวินาทีก็ได้นะครับ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยไปเลย เกลี่ยให้เอ็นมัน มันตึงนะครับให้มันคลายตัว จริงๆมันโดนน้ำร้อนมันก็คลายตัวนะครับ แต่ถ้าเอาดีๆใช้แก๊สดีกว่านะครับถ้าใช้เตาถ่านเนี่ยมัน พอดีแก๊สหมดนะครับก็เลยก่อไฟเตาถ่านนะครับแต่ถ้าเป็นไฟแก๊สอ่ะมัน เราเร่งแก๊สได้ลดแก๊สได้นะครับมันอุณหภูมิมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับไม่เหมือนไฟเตา ไฟเตาก็ถ้าใครชำนาญแล้วก็ใช้เตาเลยครับมันก็ไม่เปลืองแก๊สด้วยใช้แต่ถ่านอย่างเดียวนะครับ เอาออกได้เลยครับประมาณนี้ ตีน้ำออกหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามกระดามดอทแน่นอนครับผม ใครที่ ยัง ถามหาอยู่ก็ บอกเลยเด้อครับวิธีการย้อมย้อมประมาณนี้นะครับ จริงๆคลิปเก่ามันมีทุกอย่างทุกวันเขาสอนหมดนะครับการย้อมเอ็น การทำให้เอ็นสวยนะครับ ครืนไก่ มันมีหลายเบอร์นะครับไม่ใช่ว่าใช้แค่เบอร์เดียวทั้งหมดนะครับล้อมไก่ก็ใช้เป็น เอ็น เก้าสิบนะครับ ส่วนพวกดักทางนะครับ ก็ใช้เป็น เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะครับ ส่วนครืนเอ่อครืนตีก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ พวกครืนชนครืนตีดังนั้นนะครับเวลาย้อมเอ็นทำสวยนะครับเอามาต้มทำสวยเนี่ย มันก็อยู่ที่ เอ็น ขนาด เอ็น ด้วยครับถ้า เอ็น ขนาดใหญ่ก็น้ำเดือดเกือบเดือดนะครับไม่ไม่มันไม่ใช่ว่าจะจะเดือดปุดๆเลยไม่ได้นะครับ มันก็ มันพูดถึงมันอยู่ที่ความชำนาญนะครับก็ต้องเรียนรู้กันไปอันนี้ก็ มาแนะมาแนะนำเป็นแนวทางนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ สวยเลยครับ มันจะไม่บิดไม่เบี้ยวเหมือนเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ เยอะเลย ที่ผมตากไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ เอ็นมันจะกลม กลมสวยนะครับ มัน มันไม่บิดไม่เบี้ยวเหมือนเมื่อกี้นะครับ เหมือนตอนแกะกล่องมานะครับ ถามว่าผมใช้เอ็นยี่ห้ออะไรนะครับ ผมใช้เอ็นยี่ห้อเซียฮอกนะครับ เป็น เยียวเหลืองนะครับ เป็นเอ็นของเยอรมัน ทำคลืนดีมากนะครับเอ็นเยอรมันเนี่ยมันเป็น เอ่อ เป็นเอ็นที่ลื่นนะครับ เหนียวนุ่มนะครับไก่เดินผ่านแค่เดินผ่านก็พอนะครับตามเครื่องล้อได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเอามาย้อมสีอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ทำสวยเสร็จแล้วนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างตอนที่แกะออกจากถุง มันจะบิดจะเบี้ยว พอเราทำสวยเสร็จก็จะเป็น เอ็นที่สวยนะครับ ก็ทำพร้อมทำคืนไก่ อันนี้ก็จะเป็นเอ็น เจ็ดสิบกับเก้าสิบนะครับ ก็จะล้อมไก่แล้วก็ดักทางไก่นะครับ แต่ละชุดแต่ละงานนะครับ แต่ละดักทางแต่ละ การใช้งานมันจะใช้เอ็นไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ใครที่ยังย้อมไม่เป็นก็ทำตามนี้เลย โอเคครับ สนใจคืน คืนไก่นะครับ คืนนกกวัก คืนไก่ป่านะครับ ชอบแบบไหนทักมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปงานก่อนนะ สวัสดีครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ